ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดนะครับบิ๊กกี้แครี่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับได้ออกมาโพสต์พร้อมแคปชั่นล่าสุด หลังจากวางสายจากนางเอกสาวก้อยชาลินีนะครับโดยมีข้อความว่าเพิ่งวางสายจากนางโอเคแหละ ตอนนี้แม่ทราบหมดแล้ว คนกะเอานางไปพูดปั่นกระแสให้เจ้าของกันต่างๆ นานา feel แบบเดาๆ ในสถานการณ์ที่สภาพจิตใจต้องเข้มแข็งมากแค่ไหน ในยุค free speech คำพูดที่เป็นได้ทั้งยาบำรุงและหอกทิ่มแทง คนหนึ่งก็พี่ชาย คนหนึ่งก็ลูกสาว feel แบบเข้าใจอ้ายมากๆ และเห็นใจลูกสาวเหลือเกิน ขอมีส่วนร่วมแบบเบาๆในฐานะอะไรก็ได้นะครับทุกคนเนาะ และไม่จบแค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับบอสโจก็ได้มาคอมเมนต์ต่อโดยมีข้อความว่าจะอย่างไรแต่ลงกลางเทอมหรือฉีกสัญญาไม่ถูกต้อง และเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในวง และตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่วงการหมอลำนะครับทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ล่าสุดของบอสโจที่ได้มาคอมเมนต์ต่อจากพี่บิ๊กกี้แครี่นะครับ ก็การได้สัญญามาเล่มหนึ่งนะครับ อุ้มมองว่าสัญญาเนี่ยมันก็เหมือนข้อสอบข้อสอบหนึ่งที่อาจารย์ให้เรามานะครับ ในระหว่างข้อสอบนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจออะไรบ้าง เราจะเจอคำข้อสอบที่ยากแค่ไหนนะครับ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฉีกทิ้งนะครับ ทุกคนเพราะว่าเราอะต้องทำต่อให้เสร็จ อันนี้ก็คือในความเป็นครูกับนักเรียนเนาะบอสโจเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็มีสิทธิ์ที่จะโกรธที่มีสิทธิ์ที่จะโมโห ก้อยชลินีได้ก็เหมือนลูกศิษย์กับอาจารย์อะทุกคนเมื่อ ลูกศิษย์เนี่ยอยู่ดีๆมาฉีกข้อสอบทิ้งเนี่ยนะครับอาจารย์จะไม่มีสิทธิ์เอาใช้ไม้เรียวเนี่ยตีก้นเลยเหรอนะครับอันนี้มันก็คือคำเปรียบเปรยง่ายๆนะที่พี่อุ้มพูดถึงว่าอันนี้คือเข้าใจในมุมของบอสโจมากๆ แต่ส่วนของสาวก้อยเนี่ยอันนี้คือระหว่างทางเราไม่รู้เนาะว่าเขาเจอข้อสอบที่ยากแค่ไหนเขาจึงไม่สามารถไปต่อได้นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยหาทางออกได้ด้วยดีนะครับก่อนจะไปคลิปนี้พี่อุ้มก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์พี่อุ้มด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ